น้ำจะอยู่ในล็อกเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นไหม ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมี เห็นไหม มะพร้าวต้นนี้ดกนะคะ เพื่อนๆกินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวเพื่อนๆนี่คือต้นมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ ประมาณ สองปีกว่าจะสามปีค่ะเพื่อน แต่ แป๊บเดียวก็ทั่วแล้วค่ะเพื่อน นี่ตัวอะไร น้ำจะอยู่ในล็อกเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นไหม ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีค่ะ อีกบุดนก็เต็มแล้วค่ะเนาะ ให้วันละต้นสองต้น ให้น้ำมะพร้าวจ้าให้ปุ๋ยให้เกลือเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องเพิ่มน้ำเนาะค่ะเพื่อนเนาะ กินเริ่มบางแล้วค่ะเพราะว่าเขากินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ กินมื้อละ แซง อยาก ให้น้ำมะพร้าวจ้าให้ปุ๋ยให้เกลือเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องเพิ่มน้ำเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ให้น้ำต้นมะพร้าวนะคะอยู่นี้มีสองต้นสามต้นกับต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้นะเยอะ อันนั้นก็มะพร้าวบ้านนะคะเด้ออันนั้นมะพร้าวไฟ คือเรา เอาหน่วยไม่ต้องให้เยอะนะคะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะตั้งไว้นะคะเพื่อนเอาหน่วยมันตั้งไว้ เกิดเชยเนาะค่ะเนาะ งามด้วย บำรุงเอาค่ะ บำรุงไว้เด้อค่ะมีลูกง่ายเด้อค่ะนี่คือมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ ลูกจะบ่ค่อยมีเร็วค่ะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะเด้อบ่หมดด้วยราคาเพื่อน หมดโดนน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำจะอยู่ในล็อกเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นไหม ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีค่ะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะเด้อบ่หมดด้วยราคาเพื่อน หมดโดนน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วแต่เครดิตไผเครดิตมันนะคะเนาะ แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มัน สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ไม่มีนะคะเพราะว่าอาจจะมีประมาณสี่ปีหรือห้าปีเนาะค่ะเนาะ เป็นมะพร้าวลูกโตๆมะพร้าวบ้านเอิ้นมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะมะพร้าวธรรมดาค่ะเพื่อน ให้น้ำต้นมะพร้าวนะคะ อยู่นี้มีสองต้นสามต้นกับต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้นะคะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเด้อเบิ่งหมดด้วยราคาเพื่อน หมดโดนน้ำเนาะค่ะเนาะ โอ้ย บ่เห็นดอกมั้งเนาะค่ะเนาะเต็มต้นเลย ฝนไม่ตกแล้วจ้า ต้องให้น้ำแล้วค่ะ ให้น้ำมะพร้าวนะคะ ฝนไม่ตกแล้วจ้า ต้องให้น้ำแล้วค่ะ ให้น้ำมะพร้าวนะคะไม่ต้องให้เยอะนะคะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะก็มีลูกง่ายเด้อค่ะนี่คือมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ ลูกจะบ่ค่อยมีเร็ว ไม่ต้องให้เยอะนะคะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะ น้ำจะอยู่ในล็อกเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นไหม ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมี กลิ่นเริ่มบางแล้วค่ะเพราะว่าเขากินทุกมื้อแล้วค่ะเนาะ กินมื้อละ แซง ยากค่ะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเด้อเบิ่งหมดด้วยราคาเพื่อน หมดโดนน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ อีกบ่โดนกระเต็มเนาะค่ะเนาะ ให้วันละต้นสองต้น ก็มีลูกง่ายเด้อค่ะนี่คือมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ ลูกจะบ่ค่อยมีเร็วเยอะ อันนั้นก็มะพร้าวบ้านนะคะเด้ออันนั้นมะพร้าวไฟ คือเรา เอาหน่วยไม่ต้องให้เยอะนะคะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะค่ะ อีกบ่โดนกระเต็มเนาะค่ะเนาะ ให้วันละต้นสองต้น กลิ่นเริ่มบางแล้วค่ะเพราะว่าเขากินทุกมื้อแล้วค่ะเนาะ กินมื้อละ แซง ยาก เห็นไหม มะพร้าวต้นนี้ดกนะคะ เพื่อนๆกินทุกมื้อแล้วค่ะเนาะ ให้น้ำต้นมะพร้าวนะคะอยู่นี้มีสองต้นสามต้นกับต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะเด้อเบิ่งหมดด้วยราคาเพื่อน หมดโดนน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วแต่เครดิตไผเครดิตมันนะคะเนาะ แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มัน สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องให้เยอะนะคะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะ ไม่เหมือน มะพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะเด้อมะพร้าวน้ำหอมอ่าสามปีจะไม่ลูกเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ไม่ต้องให้เยอะเนาะค่ะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะ น้ำจะอยู่ในล็อกเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นไหม ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีค่ะ อีกบุดนก็เต็มแล้วค่ะเนาะ ให้วันละต้นสองต้น ค่ะเนาะ แต่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะเด้อเบิ่งหมดด้วยราคาเพื่อน หมดโดนน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำจะอยู่ในล็อกเลยค่ะเพื่อนนี่ เห็นไหม ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยเคมีมีด้วยค่ะทุกคน อ่านี่ ถ้าถางหญ้าออกแล้วเด้อค่ะเด้อถางหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ไหลไปแล้ว นี่คือสูตรของเราค่ะ ให้น้ำมะพร้าวจ้าให้ปุ๋ยให้เกลือเสร็จแล้วนะคะเนาะ ต้องเพิ่มน้ำเนาะค่ะเพื่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือต้นมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ ประมาณ สองปีกว่าจะสามปีค่ะเพื่อน แต่ค่ะเพื่อน อุ้ย หมดเยอะมาก ให้น้ำมะพร้าวนะคะสูตรเหี่ยวลำพันคำทากลิ่นเริ่มบางแล้วค่ะเพราะว่าเขากินทุกมื้อแล้วค่ะเนาะ กินมื้อละ แซง ยาก แป๊บเดียวก็ทั่วแล้วค่ะเพื่อน นี่ตัวอะไร ไม่ต้องให้เยอะนะคะเนาะให้เวลาต้นสองต้น แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วย เอาขุดกันน้ำเนาะ แป๊บเดียวก็ทั่วแล้วค่ะเพื่อน นี่ตัวอะไร ค่ะเพื่อนๆนี่คือต้นมะพร้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ ประมาณ สองปีกว่าจะสามปีค่ะเพื่อน แต่ค่ะ แล้วแต่เครดิตไผเครดิตมันนะคะเนาะ แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มัน สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ ให้น้ำต้นมะพร้าวนะคะอยู่นี้มีสองต้นสามต้นกับต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้เนาะ ที่เฮาไห่มาเนาะค่ะเนาะ จะบ่ไหลออกค่ะเพื่อนจะซึมนิดนึงแต่ว่ากับบ่ไหลออกเนาะค่ะเนาะ จะอยู่ในล็อกเลยค่ะ วิธีทำของเหี่ยวรำพันค่ะ ให้น้ำมะพร้าวจ้าให้ปุ๋ยให้เกลือเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องเพิ่มน้ำเนาะค่ะเพื่อนเนาะ เห็นไหม มะพร้าวต้นนี้ดกนะคะ เพื่อนๆกินทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำต้นมะพร้าวนะคะอยู่นี้มีสองต้นสามต้นกับต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้เนาะ แป๊บเดียวก็ทั่วแล้วค่ะเพื่อน นี่ตัวอะไร ค่ะเนาะ